น้ำจิ้มมันแซ่บดี เอาไหมปูอาจจะดึงแต่ปูอาจให้
เอา
โอ้ตายเพีย
ไปซื้อป่วนพ่อกินดีกว่าไหมเด็กน้อย
ปูอัดมาปูอัดมือปูอัด
ให้คนละดิ่ง
มีแตงกวาด้วย ชูรสชาติขึ้นมาเลย
ให้กินเนี่ย
เกิดทางกินกวาดใช่ไหม
จริง มองหนาป่ายานป่าละ ถอดออก
เดี๋ยวค่อยใหญ่
พอไหมหรือจะสั่งอีกถ้วยหนึ่ง
นี่อันนี้ก็อยู่ใน
สาม
น่าเอาผม
300 ไม่ใช่เหรอถ้วยละ 200เท่าไหร่
มันน่าจะมีถังขยะข้างล่าง ขโมยลูกชิ้นลูกชิ้นที่มือ
หม้อข้าว
ไม่รู้ละอ่านเขาดีแหละ
ว้าว ใครมีโทรศัพท์สามารถถ่ายได้นะ
ไม่มันจะผัก
เดี๋ยวรอเส้นก่อนค่ะ
ยัง ขอไป
น้ำซุปมันอร่อย
ใช่เหรอ
เสียใจแบบหมด
กิน
ฮ่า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 
เสียใจมากเลยที่หนูแบก
อย่าเล่นนะอย่าเล่นนะรอเส้นก่อน วางไว้ก่อนเนตอย่าเพิ่งตัก
ป้า
กินลูกชิ้นรอ ขอลูกชิ้นสองชิ้น
ขับเปียกแบนจะ
อยู่นะมียิงดู
พื้นที่กำลังจะเต็มแล้วเน็ตใกล้แล้วเนี่ย
กินลูกชิ้นรอก็ได้ น้องแม่ใส่กระเตียบผิดด้านหรือเปล่า
อ๋อ
บุก
แมน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่ะน้องเน็ต อ่ะน้องเน็ตยิ้มหน่อยหวานๆหน่อยคุกชิ้นใหญ่ๆนะ
ไม่มี เนทบอกไม่หวานนะ
มาแล้ว
โอ้น่าอร่อย
ขอน้องแม่เส้นหมี่เหลือง
แป้งเยอะมาก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาเส้น ยังไม่ถ่ายรูปเลยเด็กน้อย
ยังไม่ถ่ายรูปเลย
นี่ของน้องเล็ก
เดี๋ยวอย่าเพิ่งจับเดี๋ยวป้า
ลูกชิ้นหายไปแล้วสองอัน
เส้นอะไรที
เดี๋ยวแม่เดี๋ยว
ไอ้ขอลูกชิ้น
เอาผมเอานี่ไป
เอ้ย
เราจะได้คีบง่ายๆอย่างนี้
ที่ตักอันใหญ่อยู่ไหนเอามานี่ดิ
ข้าว
เขายิ้ม ขอลูกชิ้นหน้าหนึ่ง
โอ
ขโมย
คีบ้เอาเลยพิม
เด็กเด็ก
แล้ว
สี่คน
เอาลง
นั่น
ใหญ่เลย
นั่น
เอาคนละอันนะ
กินตักเอาน้ำใส่สิ
อุ้ย เดโท
อ่ะกินแบบง่ายๆ
ไม่เป็นไร
มันหกไม่เป็นไรหรอก
เขา
อ้าวคุณเนทเดี๋ยวเนทกินให้หมดก่อนค่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ลูกชิ้นอีก ลูกชิ้นอีกอันหนึ่งของใครยังไม่เอานะ
เน็ต
นี่กินให้
กินให้อิ่มก่อน
นั่นนั่นท่านกินบ่เหมือน
นี่ขอ
กินให้หมด
เบิ่งเด้
น้ำ
ก่อน
อ
อีกหน่อยน้ำน้อยเกินของเขา
กินให้หมดก่อนไม่
กินให้หมดก่อน
เต็มถ้วยกินให้หมดก่อน
ลูกหลานมากๆเลยเป็นตะเกียบผิดยาก
อืม
ก็บอกตั้งนานแล้วว่า
หกหวาน นี่ใช้ตะเกียบไม่เป็นใช้ตะเกียบไม่เป็น
ใส่น้ำตาลอีกเลยว่ะไม่พอ
อยากชิมลูกชิ้นจังเลยทำไมไม่ทันเด็กสักคนเลย
นี่ไง
อ้าวทำไมกระดาษทำไมหนูไม่กระดาษเอายื่นมา
กระดาษอยู่ไหนมันมี อันนี้บุ๋มทำตกอันนี้หนู
หนูน่ะทำเมื่อกี้
ไม่ ตอนนั้นน่ะหนู
หยิบไปค้นล่ะ
ตักอยู่แล้วบุ๋มก็หยิบเอาไปเลย
โอ้ยอย่าเสียงดังอย่าเสียงดังเดี๋ยว
ใส่น้ำตาลช้อนที่5
เยอะเกิน
มันไม่หวานหรอดี
ก็ดีเป็นคนชอบหวาน
โอ้ยพี่เด้อข้างใต้มีแต่
นี่จะตับเด้อนี่
เฮ้ย
มีแต่เนื้อมีแต่อะไร
ของชอบของชอบดี
ไม่ออก
นี่ว่ามันคล้ายอะไร
อุ้ยตายหก
ขาว
มันเป็นแบบก้อนอะของหนูมันเป็นแบบก้อน
ฮะ ดูละ
ไม่โอ้เนี่ย
ดูดิ
มันคือช้อน
เอาลงมาให้มันละลายเอามาแบ่งเอามาแบ่งแม่แม่แบ่งแม่อย่าไปชน
มัน ไม่ใช่ตับนี่หว่ามันเป็น ไตหรือเปล่า
ต้องมาแบ่ง แบ่งคนอื่น
ใช่ไต
ลูกชิ้นอร่อยแล้วทำไมไม่ทันเด็ก
เหลือลูกชิ้นอันเดียว
มันหน่วยใหญ่น่ากิน
นั่นไง
เหลือลูกชิ้นอันเดียวแม่เอาไปเลย
เออให้กินเลยเด็กกินเอง
ขอน้ำ
พอหมู
รสชาติน้ำซุปอันนั้นอร่อยไหม
แม่แบ่งให้แม่
มัน
หมดแล้ว
อันนี้
น้ำซุปอันนี้อร่อย
ทำไมเมื่อวานฝีมือพี่หญิงทำก๋วยเตี๋ยวไม่อร่อย
น้ำซุปน้อยกว่า
เมื่อวานเหรอ
เลย
ห่วยหมู่บ้านคือว่าแซ่บอยู่ฮะ
แซ่บเลย
เมื่อวาน
ทำไมวันนี้
แซ่บแต่น้ำซุป
โอ้ใส่น้ำตาลยืมใส่หมดขนาดนั้นเลย
พี่หญิงฝีมือไม่อร่อยเลยเหรอคะ
ก็มันจะหมดหม้อแล้วไง
แล้วพี่แทนล่ะเน็ต
พี่แค้นยังมาแซ่บค่ะ มันจะหมดหม้อแล้วมันเลยไม่อร่อย
เออตุ๋นแบบนานมากเลยใช่ไหมพี่แทนทำ
น้ำหิวบัวบอยก็ไม่อร่อย
เว้ย
น้ำให้บ่อยก็ไม่อร่อย
มึงกินเนี่ยยังคัน หันมุนสิบอยเห็นมันแดกแล้ว ไม่ต้องกินแล้วนะทีหลังอ่ะ ทำกินเองเลย
ถ้าเจ้าของร้านได้ยินนะแล้วคิดว่าเราใส่ร้าย
ไม่ หมายถึงว่าอันนี้หนูว่าพี่ทำไม่อร่อย
ก็ใช่ก็เผื่อเจ้าของร้านได้ยินแล้วไล่เราออกอย่างนี้
โอ้ว่าเป็นเพราะน้องเนทนั่นแหละ
นี่ว่าของร้านนะทำไม่อร่อย
เออ
โหเป็นเพราะโรงเรียนอย่างนั้นแหละ
น้ำซุปไม่ค่อยอร่อย
นั่น
เอา
ต้องปรุงสิ
นี่ ไอ้ดีมนี่แหละจะโดนไล่ออก
ประกาศน้ำซุปไม่อร่อย
ตัวเองปรุงก่อนหรือยัง
เออปรุงวันไหนบอกว่าปรุงมาแล้ว25ช้อน
ห้าช้อน
มาใส่
แม่ก็ว่าอร่อยนะไม่ต้องปรุง
น้องเนทไม่ปรุงก็ยังอร่อยเลย
น้ำซุปของดีมันมาเผ็ดๆเยอะ
เหรอคะโอ้น้องเนทไม่ปรุงก็ยังอร่อย
หนูก็ไม่ปรุงอยู่
น้องเนทต้องไปโต
เลย
น้ำซุปดีมันมามันก็ดูเผ็ดๆแล้วอะ
เผ็ดนะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือมันต้องมีสูตร
ก๋วยเตี๋ยวเรือมันต้องออกเผ็ดไงลูก
ทำไมนะไม่เห็นเผ็ดเลย
เอาเครื่องปรุงมาให้หน่อยค่ะ
นี่ดิมขโมยตับ
อะไร
โอ้ย
อ่ะ
ตักไม่เป็นเลย
พ่อไม่กินสักที
เอาคีบเดี๋ยวเอาลวดเอาอะไรตะเกียบคีบค่ะ
เนี่ยก็อีบุ๋มกินกับเมิร์ดแล้วถ้วยหนึ่งโถหนึ่ง
นี่วิธีการกินลูกชิ้นแบบใหม่ ต้องกินแบบนี้บุ๋ม
กินแต่เส้นเหลืองเหรอ
ต้องกินแบบนี้
เส้นเขียวกับเส้นเหลืองก็เหมือนรสชาติเหมือนกันเลย
อุยตาย
ไม่เหมือนกันสีเขียวมันชื่อ
คล้ายแหละ
อร่อย
อะไรอ่ะ
ไม่มี
สีเขียว
เอา
สีเขียวกับมี
เขาอีกินเกาเหลา
เนทบอก
สั่ง
เอา
ขโมย
เกาเหลามา
เกาเหลา
เส้นหมี่เหลืองหนูไปทำไม
สั่งเกาเหลามาพึ่มเลย
ไม่ใส่ผักจ้ะเป็นเกาเหลา
เอาไปใช้
อืม
ไม่ใช่คน
ขนมจีนเหลือบอกเยอะเด้อ
ใครเบิร์นยางวะ
อะไรคือเบิ่นได้
ก็แบบหมุนล้อแบบรถอยู่ที่ล้อหลังมันก็หมุนแบบหมุนไปแล้วก็เกิดควันอ่ะ นั่นแหละเขาเรียกว่า burn ยาง ข้อเสียคือยางมันจะเสียเร็วมากถ้าหรือยางจะหมดเลย เฮ้ยครีม
พี่หญิงว่าแต่น้องเน็ตกัดอยู่
พี่หญิงเพื่อนพี่หญิงโดนไล่เข้าคอกแล้วน่ะ เดินอยู่นู่นน่ะ
อยู่ไหน
เออใช่โยนได้เขาก็
พี่กินข้าวอยู่
ไม่หญิง
ไหน
ข้างในจะเป็นฟาร์มแกะนะคะ ฟาร์มแพะหรือฟาร์มแกะข้างในเดินเข้าไปตรงนั้นอ่ะ
อยากไปดูอ่ะ เออบอก
เดินเข้าไปเป็นฟาร์มแกะ
ไม่เรียกลุงจอเลยเหรอเนทกินแต่คนเดียวเลยเหรอ
น้ำ
มากินข้าว
พ่อลุงจอไม่มากินเลย
แต่กล้องมากินข้าวเดี๋ยวให้กล้องมาอย่างนั้น
น้องเนทไม่เรียกเลย
ตกก็ช่างมาเถอะ
ก็ช่างเถอะ
ประเด็นคือไม่ควรพูดอะไรเสียงมันเข้ากล้อง เสียงมันเข้ากล้อง พูดไปทุกอย่างครับ
ต้องถ่ายเข้า